กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ประจำเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการจ้ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันจันทร์เป็นหลวงพ่อดิ่งจ้ะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ฉะเชิงเทราจ้ะ ปีสองสี่แปดหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อดิ่งจ้ะ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างค่ะพี่ขา รุ่นสี่ค่ะ ปีศูนย์แปดจ้ะ รายการที่สองนะคะ หลวงปู่ฟั่นจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่สามนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจ้ะ หลวงปู่เพิ่มรายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สามผ่านไปแล้วนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เพิ่มรายการที่สี่จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระถ้ำเสือจ้ะ พระถ้ำเสือกรุสุพรรณบุรีนะคะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขา สมเด็จเก่ารายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดหลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ มีตอกโค้ดเก้าหกนะคะ หลวงพ่อรวยรายการที่แปดจ้ะ หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนจ้ะ พระลีลาเม็ดขนุนรายการที่เก้านะคะ เก่าสวยค่ะพี่พี่ขา พระลีลารายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นชินราชอินโดจีนค่ะ มีต่อโค้ดใต้ฐานนะคะพี่พี่ขา ชินราชอินโดจีนรายการที่สิบค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบ อุ๊ย โทษทีค่ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จหลังตราแผ่นดินนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง เป็นพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนจ้ะ มีฝังตะกรุดนะคะพี่พี่ขาพระผงหลวงปู่หมุนจ้ะ พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ เป็นเหรียญครูบาคำล่ารุ่นแรกค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อฝาบาทนะคะ เหรียญครูบาคำล่าจ้ะ เนื้อฝาบาทนะคะพี่ๆค่ะ รุ่นแรกจ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ปีสองห้าศูนย์สี่จ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรายการที่ สิบห้านะคะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นพระผงสุพรรณจ้ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ๆค่ะ พระผงสุพรรณมีเลี่ยมขอบข้างจ้ะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆค่ะ น้องสุภาไม่ทราบที่จ้ะ พระปิดตารายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่สิบแปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นขุนแผนผงพลายจ้ะ ขุนแผนผงพลายนะคะ ของอาจารย์เป่งจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พระขุนแผนผงพลายอาจารย์เป่งจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ พิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้ค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ